ว้าว นี่คือตอนใหม่ ชาเลนจ์อาหารหนึ่งร้อยชั้น มาดูกันว่าสาวๆจะกินอาหารหนึ่งร้อยชั้นที่ทั้งไม่อร่อยและอร่อยได้ยังไง มันต้องสนุกสุดๆไปดูกันเลย โอ้โห มันคือพริกแดงจำนวนมหาศาลถึงหนึ่งร้อยชิ้น แอนได้แค่สิบเม็ดก็ไม่แย่นะ ส่วนโมนิก้าได้แค่เม็ดเดียว กินได้สบายมาก มาเริ่มกันเลยที่โมนิก้า ใช่แล้วทุกคนเห็นด้วย โอ้ไม่นะ ถึงแม้ว่าฉันได้แค่พริกเม็ดเดียว แต่ยังไงมันก็เผ็ดอยู่ดี โอ้ไม่ ฉันรู้สึกได้ว่าลิ้นของฉันกำลังไหม้แล้ว เผ็ดจังเลย สาวๆทำอะไรสักอย่างสิ ไฟมาแล้ว โอ้ ไฟดับไปแล้วเขายังชั่ว แอน ตอนนี้ถึงตาเธอแล้ว ก็ได้ มาลองกัน พริกที่แสนจะไม่อร่อย พูดให้น้อยเคี้ยวให้ไวแอน โอเค ฉันจะลอง มันไม่เพียงแค่ไม่อร่อยเท่านั้น แต่ยังเผ็ดมากอีกด้วย เผ็ดจังเลย เราไม่อิจฉาเธอเลยนะแอน ฮ่าอ่าลิ้นของฉันกำลังจะไหม้แล้ว เผ็ดเป็นบ้า ตอนนี้ฉันไม่สามารถควบคุมไฟในตัวฉันได้ต่อไป สาวๆนี่มันเผ็ดมากอ่าช่วยด้วย หยุดมันที มันเผ็ดมาก โอ้ เราต้องช่วยแอนแล้ว ฉันรู้แล้วว่าต้องทำยังไง จำหลักสูตรฝึกการดับเพลิงไว้นะ เอาสายยางมา แล้วเสียบเข้าไปในปากแอนนี่ก็เปิดน้ำ โอ้โห น้ำเยอะมาก เธอดับไฟได้จริงๆ แต่ว่าพอได้แล้วมั้ง เอ้ย โอ้ น้ำเยอะเกินไป แต่ก็ขอบคุณนะโมนิก้า รู้สึกดีขึ้นเยอะ ยินดีที่ได้ช่วยแอน โอ้ แคนดี้ เกิดอะไรขึ้นกับกองพริกของเธอ อะไรกันเนี่ย มันถูกเผาไปแล้ว ฉันไม่ต้องกิน เย้ โอ้ไม่นะ นี่คือพริกกองใหม่ของฉันนะ ต้องลองจริงๆใช่ไหมอะโอเค ดูเหมือนว่าฉันต้องกินพริกหนึ่งร้อยเม็ดให้หมด มันเลวร้ายมาก พริกที่ไม่อร่อย แย่ที่สุดเลย ฉันเหมือนอยู่ในฝันร้าย โอ้ น่าสงสาร
Oh my god.
อีกแค่นิดเดียว ฉันกินเสร็จแล้ว ไม่นะ ไม่ ไม่ ความร้อนจะมาแล้ว เผ็ดเป็นบ้าเลย สาวๆช่วยฉันด้วย ฉันกั้นไม่ไหวแล้วอ้าสาวๆ โอ้ไม่นะ
Oh my god.
ฉันอยู่ที่ไหน ในอวกาศ ฉันจะหล่นแล้ว รับฉันที โอ้แคนดี้เป็นยังไงบ้าง เธอโอเคไหม อะไรอีกอะไม่นะ เก้าอี้ โอ้ เมื่อกี้แรงมาก แคนดี้ไม่เป็นไรนะ ใช่ ฉันโอเค แค่เกือบนะ แต่ตอนนี้เราต้องการเก้าอี้ตัวใหม่ หมากฝรั่งชิ้นเดียวเองเหรอถามจริงทำไมน้อยจังอะ
Oh.
ฉันได้หมากฝรั่งฮับบ้าบับบ้าหนึ่งห่อ ใช่แล้วฉันได้หมากฝรั่งตั้งหนึ่งร้อยห่อจริงไปเลยมันต้องอร่อยมากแน่ๆอยากลองแล้วล่ะแต่เราต้องเริ่มจากแคนดี้ ได้เลยมาลองเคี้ยวหมากฝรั่งกัน
Oh my.
อืมมันดูน่าอร่อยนะ มาลองกันเลย อืมอร่อยจังเลยฉันจะกัดคำเล็กๆรีบๆหน่อยได้ป่ะแคนดี้ ฉันแค่อยากมีความสุขกับทุกคำนะ อืมอร่อย สาวๆฉันชอบฮับบ้าบับบ้าที่สุด อยากเห็นลูกโป่งไหมล่ะเอาสิแสดงให้เราดูตอนนี้แหละโอ้หลุดไปแล้วให้ตายเถอะฉันต้องหยิบมันขึ้นมา โอ้ไม่นะหมากฝรั่งของฉันติดขยะจากพื้นมาเต็มเลยแบบนี้กินไม่ได้แล้วอย่าแหยง น่าเสียดายยังไม่ได้เป่าลูกโป่งด้วยซ้ำตอนนี้โมนิก้าได้ลอง เยี่ยมไปเลยมาลองหมากฝรั่งทั้งสิบอันกันเลย เอากระดาษห่อออกดูนะว่าฉันทำอะไรได้ แบบนี้ เป็นไง ทีนี้ก็มาลองหมากฝรั่งกันจะกินให้หมดเลยอืมอร่อยจังเลยวิเศษ โยนหมากฝรั่งชิ้นสุดท้าย โอ้อะฉันสำลักอะสาวๆโอ้ไม่นะ โมนิก้าเดี๋ยวฉันช่วยเธอเองนะหนึ่งสองสามเอ้ยทำอะไรเนี่ยตอนนี้ฉันมีหมากฝรั่งติดหน้าอยู่อ่ะอย่าแหยงขอโทษ ไม่จริงนะต้องไม่ใช่แบบนี้สิ คิ้วของฉันหลุดออกมาด้วยอะทำยังไงดี ต้องเอากลับเข้าไปแล้วเฮ้ยไม่สำเร็จ มันไม่ได้ผล โอ้สำเร็จแล้วขออย่างชัวร์ แอนถึงตาเธอลองหมากฝรั่งหนึ่งร้อยชิ้นแล้ว ในที่สุดเอาห่อออกก่อนสุดยอดไปเลยทีนี้ก็มาลองเคี้ยวหมากฝรั่งกัน ว้าวอร่อยจังเลยฉันอยากกินอีกนะ อืมอร่อยมากๆฉันมีความสุขกับทุกชิ้น ทุกคำมีรสชาติที่อร่อยเกินบรรยายวิเศษ ส่วนพวกเรามาเล่นหมากรุกกัน โอ้ยฉันแพ้ น่าเบื่อจังเลยเมื่อไหร่จะหมดนะ ชิ้นสุดท้ายแล้วสุดยอด ทีนี้มาเป่าลูกโป่งหมากฝรั่งขนาดใหญ่กัน ว้าวดูสิสาวๆลูกโป่งของฉันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ โอ้โมนิก้าตื่นตื่นสิ เกิดอะไรขึ้นว้าวแอนลูกโป่งของเธอใหญ่มาก ต้องอย่างนี้สิโอ้ไม่นะฉันกำลังลอยลอยไปแล้วโมนิก้าโมนิก้าจับขาแอนไว้เธอจะได้ไม่ลอยหายไป โอ้ไม่นะอย่าเพิ่งไปแอนไม่นะมันจบแล้วเธอหลุดลอยไปแล้ว โอ้ฉันมีไอเดียมาระเบิดลูกโป่งของเธอกัน ยิงหนังสติ๊กเป็นไหมเป็นสิเรามีเลโก้ด้วยมาลองกัน แอนเราจะช่วยเธอเดี๋ยวนี้ ฮ่าช่วยฉันด้วยมีใครเห็นฉันบ้าง โอ้ลูกโป่งแตกไม่นะฉันบินไม่ได้ฉันจะหล่นแล้วอ้าโอ้ย แอนเกือบหล่นทับฉันแน่เป็นยังไงบ้างฉันไม่เป็นไร อย่างน้อยฉันก็เจอรองเท้าผ้าใบ ว้าวมันคือพิซซ่าดูน่ากินมากๆแอนมีตั้งสิบถาด สุดยอด ส่วนโมนิก้าล่ะ ว้าวเธอมีต้องหนึ่งร้อยถาดเป็นหอคอยพิซซ่าที่สูงลิ่วเจ๋งทุกคนอยากลองกันแล้วใช่ไหม งั้นเราจะมาเริ่มกันที่แคนดี้ เร็วเข้าแคนดี้ลองพิซซ่าเลย ถึงมีแค่ถาดเดียวนะมันก็ต้องอร่อยมากๆชีสก็ยืดยืด ว้าว มาลองกันเถอะ อ้าม อืมอร่อยเกินบรรยาย แต่ฉันจะไม่กินเปลือกอะ โอ้ยอร่อยจัง นี่แคนดี้เลิกขว้างขอบพิซซ่าได้แล้วไม่ดีเลยนะ พอกันทีเอาคืนไปซะโอ้ยเฮ้ยโมนิก้าอย่าโยนสิแคนดี้เธอเริ่มนะสาวๆขอฉันกินก่อนนะ ฉันมีพิซซ่าต้องสิบถาดมันเยอะมาก ฉันสามารถกัดแบบนี้ได้แต่ว่าฉันมีไอเดียแล้ว ฉันจะทำพิซซ่าโรล ม้วนๆแบบนี้ อืม น่ากินจัง ว้าวอร่อยจังเลยอะสำหรับฉันพิซซ่าโรลแบบนี้อร่อยยิ่งกว่าอีกวิเศษ ฉันอยากกินอีกอันหนึ่ง เสร็จแล้ว อืม โอ้มีบางอย่างแปลกๆสาวๆขอฉันฉันกลายเป็นยีราฟ ไม่อยากจะเชื่อ โอ้ไอเดียเอาพิซซ่าของแอนมากินกันเถอะ นี่ฉันเห็นทุกอย่างนะห้ามกินพิซซ่าของฉันมันเป็นของฉัน ทำยังไงดีอะคิดสิแอน โอ้ไอเดียทำให้คอกลับไปเป็นเหมือนเดิมก่อน ได้ผลเยี่ยม เฮ้ยสาวๆพิซซ่าของฉันนะ เราโดนจับได้แล้วขอโทษนะแอนแต่มันอร่อยมากๆทำแบบนี้ตลอดเลยโมนิก้ากินพิซซ่าหนึ่งร้อยถาดเร็วๆเข้า
Let's go!
ไม่มีปัญหาฉันเพิ่งเริ่มหิวเองพิซซ่าของเธอไม่อิ่มท้องเลยกัดตรงนี้และก็ตรงนี้ด้วยฉันจะกัดทุกที่ที่ฉันต้องการวิธีกินแบบนี้ทำให้อร่อยยิ่งขึ้น อืมวิเศษไปเลยโอ้อะไรกันเนี่ยหอคอยสั่นสะเทือนอ่าพิซซ่าหนึ่งร้อยถาดล้มทับฉัน โมนิก้าเป็นยังไงบ้าง ฉันมองไม่เห็นอะไรโอ้ช่วยฉันด้วยพิซซ่าทำให้ฉันตาบอดหัวเราะอะไรกันโอ้มันก็แค่เปปเปอโรนี่ฉันไม่เป็นไรมองเห็นแล้วด้วย อะไรกันเยลลี่ลูกตาแค่อันเดียวน้อยมาก ฉันได้เยลลี่ลูกตาสิบชิ้น เดี๋ยวก่อนนะโมนิก้า จ้าจ้าฉันมีเยลลี่ลูกตาหนึ่งร้อยชิ้นอิจฉาละสิ ไม่ต้องพูดเยอะเพราะมันอร่อยอย่างไม่น่าเชื่อแคนดี้เริ่มก่อน แค่ชิ้นเดียวแต่ฉันมีไอเดียแล้วฉันรู้ว่าต้องกินยังไงโยนขึ้นไปและใช้ปากรับ เฮ้ย ลูกตาอยู่ไหนอะฮ่าฮ่าแคนดี้มันติดอยู่บนเพดานนะ
Okay.
เชิญหัวเราะไปเถอะแอนกินได้แล้ว ฉันมีเยลลี่ลูกตาสิบชิ้นฉันจะได้กินจนอิ่มละมาลองอันแรกกันอืมอร่อยจังเลยมีน้ำหวานด้วย ฉันอยากกินมากกว่านี้ฉันชอบมากๆอะไรโมนิก้าให้ฉันแบ่งเหรอเฮ้อไม่มีทางเธอมีตั้งหนึ่งร้อยชิ้นนะฉันมีแค่สิบชิ้นเอง ฉันนึกไอเดียดีๆได้แล้วฉันมีหนังสติ๊กขโมยลูกตาของแอนมาแล้วก็ยิงใส่เธอเลยรับนะ ฮะตลกชะมัดเลยอ้าว นี่คือเรื่องตลกที่สุดเลยขำจนท้องแข็งแน่ ทีนี้ก็มากินเยลลี่ลูกตาของแอนได้ในตอนที่เธอมองไม่เห็นอืมอร่อย ฉันพลาดอะไรไปหรือเปล่า ฮะ เยลลี่ลูกตาของฉันหายไปไหนหมด สาวๆเห็นกันไหม ไม่เหรอแปลกจัง อย่างนี้ที่มีเหลืออีกสองชิ้น ตอนนี้ถึงตาโมนิก้าแล้ว เย้ ฉันอยากลองแล้วล่ะอืมอร่อยจังฉันจะกินให้หมดไม่เหลือ โมนิก้าแบ่งให้เราบ้างสินะ ไม่ล่ะพวกเธอไม่เห็นแบ่งฉันเลยฉันก็ไม่แบ่งเหมือนกัน ฉันจะกินคนเดียวให้หมดอืมอร่อยจังเลยเหลืออีกนิดเดียวเท่านั้น และชิ้นสุดท้ายอืมว้าวอร่อยเกินบรรยาย โอ้โอ้เกิดอะไรขึ้นเนี่ยฉันมีตาเต็มไปหมดมันมาจากไหนฮะฉันเป็นสัตว์ประหลาดฮะ